ชีวิตอาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะลูก บางวันลูกอาจจะต้องเจอกับความยากลำบากหรือความผิดหวัง ไม่เป็นไรเลยนะ ที่จะรู้สึกท้อแท้หรือเสียใจ พ่อแม่แค่อยากให้ลูกรู้ว่า ความผิดพลาดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่ทำให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ทุกครั้งที่ล้มลง ขอให้ลูกจำไว้ว่ายังมีคนรัก และพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ความร่ำรวย หรือตำแหน่งที่สูงส่ง แต่คือการเป็นคนที่มีคุณค่า และมีน้ำใจต่อผู้อื่น จงใช้ชีวิตอย่างมีความหมายด้วยการช่วยเหลือ แบ่งปัน และสร้างรอยยิ้มให้กับคนรอบข้าง พลังแห่งความดีจะนำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของลูกอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ พ่อแม่แค่อยากให้ลูกรู้ว่าลูกมีค่ามากแค่ไหน ไม่ต้องพยายามให้เป็นเหมือนใคร จงเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ดีที่สุด รักในสิ่งที่ตัวเองเป็น ไม่ว่าจะดีหรือร้าย จงให้อภัยในความผิดพลาด และเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวัน พ่อแม่